So when I go and like maybe pray for the sick, okay?
ยกตัวอย่างอย่างเวลาผมออกไปอธิษฐานเผื่อคนเจ็บคนป่วย
I know that I have nothing.
ผมรู้ดีว่าผมไม่มีอะไรเลย
But I need his power.
แต่ผมต้องการฤทธิเดชของ พระเจ้า
I need it.
ผมต้องการมันจริงๆ
Because otherwise they just get Ajahn Ryan.
เพราะว่าเขาจะไม่หายเลยถ้าเขาเจอแค่อาจารย์ไร อัน
They don't get Jesus.
เขาจะไม่หายเขาต้องการพระ เยซู
And they don't get healed if they just get me.
เขาจะไม่หายถ้าเขาถูกจับตัวผมหรือถูกผมสัมผัส
I remember the story of an amazing woman, Kathryn Kuhlman.
ผมจำเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งผู้รับใช้ของพระเจ้าแคทเธอรีนคูแมน
And she would have stadiums full of people.
เขาทำงานการประกาศที่หนึ่งแล้วใน stadium นั้นก็ผู้คนเต็มไปหมด
She
เลย
was known as Miracle Lady, okay?
เขาถูกรู้จักในนามของผู้หญิงที่ทำการอัศจรรย์ ได้
But some people didn't like her because she was a woman.
แต่ผู้คนมากมายหลายคนก็ไม่ชอบแคทเธอรีนคูแมนเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง
And this one pastor, this guy, was asked to pick her up and bring her to the crusade.
แล้วก็มีศิษยาภิบาลคนหนึ่งมาหาอาจารย์แคทเธอรีนเพื่อจะรับเขาไปที่งานฟื้นฟูนั้น
And so he didn't like Kathryn Kuhlman.
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะไม่ชอบแคทเธอรีนคูแมน เลย
And he's like, I don't want to do this.
แล้วศิษยาภิบาลคนนั้นบอกโอ้ไม่อยากมารับเลย
But he went to go pick her up.
แต่ก็ต้องไปอยู่ดี
He brought her to the crusade.
แล้วก็รับแคทเธอรีนคูแมนไปส่งที่งานฟื้นฟู
That was an indoor arena.
ซึ่งใหญ่เหมือน Impact Arena เลย
And all the people are waiting out there, thousands of people.
แล้วผู้คนเป็นพันๆก็รออยู่ใน stadium นั้น
And they're like, okay, they're ready for you, Kathryn.
แล้วทุกคนที่เป็นทีมงานโอเคแคทเธอรีนทุกคนในห้องประชุมพร้อมแล้ว
And the man says, go.
แล้วศิษยาภิบาลคนนั้นก็ไปขึ้นเวทีไป
And she says to the man, I can't go yet.
แคทเธอรีนคูแมนตอบผู้ชายคนนั้นว่าฉันยังไปไม่ได้
He's not here yet.
พระเจ้ายังไม่ได้อยู่ที่นี่
And so behind the curtain of the stage,
ดังนั้นหลังม่านที่กั้นระหว่างเวทีนั่นน่ะ
she falls on her knees.
แคทเธอรีนคูแมนล้มซุกตัวเองลงไปกับพื้น
And she starts saying, God, I need you.
แล้วเขาก็เริ่มร้องเรียกพระเจ้าพระเจ้าลูกต้องการพระองค์
I can't heal all these people.
ลูกไม่สามารถรักษาใครที่นี่ได้เลย
All these wheelchairs. I can't heal anybody.
เนี่ยคนที่มากมายเข้ามาด้วยรถเข็นลูกรักษาเขาไม่ได้เลย
I need you, Holy Spirit.
ลูกต้องการพระองค์พระวิญญาณ บริสุทธิ์
Come, Holy Spirit.
เสด็จมาเถิดพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเถิด
Come in your power. And she's weeping and weeping and weeping.
และเมื่อเธอร้องเรียกร้องไห้เรียกพระเจ้าเรียกพระเจ้า
And this man pastor's just looking at this woman.
แล้วศิษยาภิบาลผู้ชายคนนั้นก็กอดอกแล้วก็มอง
On her knees, weeping.
แคทเธอรีนคูแมนว่าโอ้เธอร้องไห้เหรอ
He's like, what are you doing?
ทำอะไรเนี่ย
People are waiting for you.
คนเขารอกันทั้งหอเนี่ย
Just go out and preach.
ออกไปสิแล้วก็ไปเทศ
But after 1 minute,
แต่หลังจากนั้นนาทีถัดมา
suddenly the atmosphere behind the curtain changed.
ทันใดนั้นในหลังม่านนั่นน่ะบรรยากาศทั้งหมดเปลี่ยนไป ทันที
It was like electricity that came in.
เหมือนไฟฟ้ากระแสใหญ่ๆพุ่งเข้ามาในห้องนั้น
The glory of God fell behind that curtain.
พระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าเทลงมาในห้องนั้น
It was like God himself walked in.
เหมือนพระเจ้าผู้ทรงพระชนเดินอยู่ในห้องนั้น เลย
And she flings back her hair.
และเขาก็ลุกขึ้นและเสยผมขึ้น นะ
And she says, he's here now.
และแคทเธอรีนก็พูดว่าพระองค์อยู่ที่นี่แล้ว
I can go.
ฉันไปได้แล้ว
And as soon as she walked out on that stage,
และเมื่อเธอก้าวเท้าของเธอขึ้นเวที
the power of God rippled through the auditorium.
ฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็บุกเข้ามาในห้องนั้น
People jumped out of wheelchairs
คนก็กระโดดขึ้นจากรถเข็น
because it wasn't just her.
เพราะไม่ใช่เพราะแคทเธอรีนคูแมน เลย
It was the power of the Holy Spirit.
แต่เพราะฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์
We need the Holy Spirit.
เราต้องการพระวิญญาณ บริสุทธิ์
We need the power of God.
เราต้องการฤทธิ์เดชของพระเจ้าเอเมน
Amen. So we are being selfish if we think we can do it by ourselves.
เราค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะถ้าเราคิดว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเอง
Apostle Paul writes in Philippians 3:10.
อาจารย์เปาโลเขียนในหนังสือฟิลิปปีบทที่10
He says, I want to know Christ. Yes, I want to know the power of his resurrection.
ฟิลิปปีบทที่3ข้อที่10อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าอยากตระหนักรู้อยากรู้ถึงฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้า
Participating in his sufferings of becoming with him in his death.
ฤทธิเดชที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย
But he's saying, I want to know the power of his resurrection.
อาจารย์เปาโลพูดว่าข้าพเจ้าปรารถนาที่จะรู้จักฤทธิเดชนั้น
That's experientially know.
นั่นคือการมีประสบการณ์คือมันมากกว่าความรู้ในสมอง
And so I don't want to be petting demons, okay?
ดังนั้นผมไม่ได้แค่อยากเป็นคนที่ขับผีได้โอเค
I don't want to be stuck in a cycle of sin, of addiction.
ผมเองก็ไม่อยาก
I'm not, okay?
<laughs> ผมยกตัวอย่างว่าผมเองก็ไม่อยากเป็นคนนั้นที่ยังต้องปล้ำสู้กับการเลิกบาปบางอย่างเช่นการติดยาหรือติดสิ่งเสพติด อะไร
I don't want to be chicken fodder for the devil.
และผมก็ไม่อยากเป็นเหยื่อเป็นลูกไก่ในกำมือของผีร้ายวิญญาณชั่ว
And so God wants to give us his power to overcome.
นั่นเองเป็นเหตุว่าทำไมพระเจ้าถึงปรารถนาที่จะประทานฤทธิเดชนั้นให้กับผู้เชื่อ
His power to be victorious.
เพราะว่าฤทธิเดชนั้นนำชัยชนะมาให้
To not so we don't think like a victim.
ดังนั้นฤทธิเดชนั้นจะทำให้เราไม่คิดเหมือนว่าเป็นผู้ถูก กระทำเป็นเหยื่ออีก
But we think as a child of God.
ต่อไป แต่จะมีวิธีคิดมีแนวคิดเหมือนลูกของพระเจ้า
Amen.
เอเมน
Okay. I want to share with you now 4 dimensions of God's power.
และเวลานี้ผมอยากจะแบ่งปัน ถึงรูปแบบของมิติหรือรูปแบบของฤทธิเดชของพระเจ้า
For me,
สำหรับผมเอง
I know there's more.
ผมรู้ว่ามันมีมากกว่านี้
I want to see more.
แล้วผมอยากเห็นมากกว่านี้
And I know that God is freely giving his power.
และผมรู้ว่าพระเจ้าให้และประทานฤทธิเดชอย่างฟรีๆ
I know that he wants me to know the power of his resurrection.
ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าพระเจ้าอยากให้ผมรู้และตระหนักถึงฤทธิเดชแห่งการฟื้นพระชนขององค์พระเยซูคริสต์
And that power, I believe, is more greater than the power that God used to create the country and the stars and the planets.
และผมเชื่อว่าฤทธิเดชนั้นน่ะยิ่งใหญ่พอๆกันหรือยิ่งใหญ่มากกว่าฤทธิเดชเดียวที่สร้างโลกจักรวาลและสิ่งทรงสร้างมากมาย
That power rose Jesus from the dead.
ฤทธิเดชนั้นเป็นฤทธิเดชเดียวที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความ ตาย
But didn't just raise him from the dead.
และไม่ใช่ชุบให้เป็นขึ้นจากความตายอย่างเดียว
Rose him above every principality, power, and demon.
แต่เป็นฤทธิเดชที่ยกพระเยซูให้สูงกว่านามเหนือนามทั้งปวงเหนือทุก อำนาจ
And that power rose him to be seated at the right hand of the Father.
และฤทธิเดชนั้นเป็นฤทธิเดชที่ยกให้พระเยซูขึ้นประทับเบื้องขวาพระบิดาแม้ในขณะนี้เอเมน
Amen? So when we go to Mae Rim, I want to see God's power.
ดังนั้นเมื่อเราขึ้นไปทำงานครูเสดที่แม่ริมผมเองอยากเห็นฤทธิเดชของพระเจ้า
<laughs> For unusual signs and wonders.
ที่จะทำหมายสำคัญการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่
Dead raising power. Amen.
ฤทธิเดชที่ชุบคนตายให้เป็นขึ้นได้เอเมน
Okay. So number one
ประการแรก
is dynamis power.
ชื่อว่าฤทธิเดชแห่งไดนาไมต์เรียกว่าไดนาไมต์
The Greek word for power is dynamis.
คำที่เรียกว่าฤทธิเดชในภาษากรีกออกเสียงว่า dynamis
Where you get the word dynamite.
ซึ่งมันเป็นคำเดียวกันกับคำว่า dynamite ที่แปลว่าระเบิดอย่างรุนแรง
You know, they blow up rocks with dynamite.
คุณรู้ไหมว่าเราระเบิดหินใหญ่ๆหรือภูเขาด้วยอะไรด้วย แรงระเบิด
Maybe they demolish a building with dynamite.
เราทำลายตึกสูงๆใหญ่ๆด้วยระเบิด
And so when the Bible says you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you,
และเมื่อพระคัมภีร์บอกว่าท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณเสด็จมาเหนือท่าน
Acts 1 verse 8,
ในกิจการบทที่1ข้อที่8
the Greek word for power is dynamis, dynamite.
คำว่าฤทธิเดชที่ปรากฏในพระคัมภีร์นั้นน่ะตรงกับภาษากรีกคือคำว่า dynamite
So when you are baptized in the Holy Spirit,
คือเมื่อท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ บริสุทธิ์
it's like the dynamite part of the power of God
เหมือน การระเบิดฤทธิเดชที่ระเบิดขึ้นในชีวิตของท่าน
gets put into your life.
ฤทธิเดชที่ใหญ่ยิ่งเหมือนการระเบิดแบบนั้นได้ถูกบรรจุในชีวิตของคุณ
And so I'm always praying, Lord, baptize me in your dynamite like you baptized those disciples.
แล้วเวลาที่เราอธิษฐานพระเจ้าบัพติศมาเราด้วยฤทธิเดชเดียวกันฤทธิเดชที่ระเบิดเหมือนใน สาวกยุคแรกที่พระองค์บัพติศมาพวกเขา
Because in one day, 3,000 people got saved.
เพราะว่าวันเดียวในหนังสือกิจการบอกว่า 3,000 คนรับความรอด
So that's one level, okay?
อันนั้นก็คือในระดับ หนึ่ง
The fire of God fell.
เมื่อไฟของพระเจ้าเทลงมา
And Jerusalem was shaken.
เยรูซาเล็มก็ถูกสั่นสะท้าน
But there's another level.
และมันมีอีกขั้นที่กว่านั้น อีก
And it's authority power.
นั่นคือเรียกว่าฤทธิ์อำนาจแห่งสิท
It's the Greek word exousia.
ธิอำนาจ สิ่งนี้เรียกว่าฤทธิ์อำนาจที่มีอำนาจตามกฎหมายอย่างชอบธรรมที่จะใช้ฤทธิ์เดช นั้นได้นะคะ
And it's the
ในภาษากรีกออกเสียงแบบที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คือ exousia
legal authority to have power.
มันแปลว่าอำนาจที่จะสามารถใช้อำนาจได้อย่างชอบธรรมตามกฎหมายค่ะ
See, authority releases power.
ดังนั้นสิทธิอำนาจเนี่ยปลดปล่อยฤทธิเดช
If I was a king of a country,
ยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าผมเป็นกษัตริย์อยู่ในประเทศประเทศหนึ่ง
I have authority.
ผมมีสิทธิอำนาจ
And because I have authority,
และเพราะว่าผมมีสิทธิอำนาจ
I can say the army to go invade that country and they have to do it. I have power.
ผมก็สามารถสั่งกองทัพทหารว่าให้ออกไปตีเมืองนั้นเมืองนี้ได้เพราะผมมีสิทธิอำนาจ
If I have a badge and I'm a policeman,
อย่างเช่นสมมุติถ้าผมเป็นตำรวจ
and you cause trouble,
และถ้าคุณทำเรื่องที่ผิดกฎหมาย
I have authority to put you in jail. And if you don't, I'm going to call the whole police force to help me.
แล้วอาจารย์ก็จะสามารถจับคุณไปติดคุกได้ถ้าสมมุติคุณทำสิ่งบางอย่างที่ผิดกฎหมาย
And so in the Great Commission, Jesus says, all authority in heaven and earth has been given to me.
ดังนั้นพระเยซูได้ตรัสในพระธรรมมัทธิวเมื่อพระองค์บัญชาว่าเราจะได้รับสิทธิอำนาจทั้งหมด
Now go.
ดังนั้นจงออกไป
Now, if Jesus has all authority,
ดังนั้นตอนนี้พระเยซูมีสิทธิอำนาจทั้งหมด แล้ว
that means the devil doesn't have any authority.
ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าผีมารซาตานไม่มีฤทธิ์เดชอะไร แล้ว
It didn't say that Jesus had half authority.
แล้วพระคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกว่าพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจแค่ครึ่งเดียว
It said all authority
แต่พระเยซูบอกว่าสิทธิอำนาจทั้งหมด
in heaven and earth has been given to Jesus.
ในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีได้ถูกมอบไว้กับเราแล้ว
And because he has that authority,
ดังนั้นเมื่อพระเยซูมีสิทธิอำนาจนั้น
he releases his power
พระองค์จึงปลดปล่อยฤทธิ เดชของพระองค์
to get the job done.
เพื่อให้ท่านทำงานของพระองค์สำเร็จ
So do you see the power of authority?
ดังนั้นนี่เองเป็นฤทธิเดชที่เรียกว่าฤทธิเดชแห่งสิทธิอำนาจ
Amen?
เอเมน
Now the third level of power.
และ ลำดับที่3ของเรื่องของฤทธิเดชนะ คะ
This is amazing, okay?
อันนี้จะเป็นเรื่องที่ว้าวมาก
It is kratos power, the Greek word kratos.
ในภาษากรีกออกเสียงว่าเคลทอสก็คือฤทธานุภาพที่ไม่มีอะไรจะทำลายล้างได้ เลย
And it is the power to reign.
นั่นคือฤทธิเดชที่จะสามารถครอบครอง
Like a king, okay?
เหมือนกษัตริย์เลย
So you find this Greek word in Ephesians 1, verses 18 to 21.
เราจะเห็นความหมายเดียวกันนี้ปรากฏในหนังสือเอเฟซัสบทที่1ข้อ18ถึง21
When it talks about Christ being raised from the dead,
พูดถึงเมื่อพระเยซูถูกชุบให้เป็นขึ้นจากความ ตาย
far above all rule, authority, power, and dominion.
ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกอำนาจภูตผีอยู่เหนือทุกอำนาจ
But let's read verse 18 to 19.
ในข้อ19
I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which you've been called, the riches of his glorious inheritance in his people, and the incomparable great power for us who believed. That power is the same power that was exerted when Jesus was raised from the dead and seated at the right hand of God.
ในเอเฟซัสบทที่1ข้อ18และ19บอกว่าขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่านในการทรงเรียกพวกท่านนั้นและรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไรและรู้ว่าฤทธิเดชของพระองค์ยิ่งใหญ่มากเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้นเป็นฤทธิเดชเดียวกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระองค์
So that incomparable great power is a Greek word, kratos power.
ดังนั้นคำว่าฤทธิเดชที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์นี้คือคำเดียวกับคำว่าเครทอส
And so this great power is used when Jesus was raised from the dead.
ฤทธิเดชนี้ถูกใช้คำในภาษากรีกนี้เมื่อฤทธิเดชชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย
And this power can be seen where creation obeys the word.
เมื่อฤทธิ์และคำเดียวกันกับคำฤทธิเดชนี้นะคะคือคำที่สิ่งทรงสร้างทั้งหมดที่พระเจ้าสร้างมันเชื่อฟังฤทธิเดชของ พระเจ้า
So we're not talking about just healing people now.
ดังนั้นผมไม่ได้พูดถึงแค่การฤทธิเดชสำหรับใช้รักษาคน
We're talking about Jesus pointing to the fig tree and then it withers and dies.
แต่เป็นฤทธิเดชเดียวกันกับที่พระเยซูทรงสาปต้นมะเดื่อและต้นมะเดื่อนั้นก็ต้องฟังฤทธิเดชนั้นแล้วมันก็เหี่ยวและตายไปในที่สุด
We're talking about Jesus walking through walls,
ผมกำลังพูดถึงฤทธิเดชที่ทำให้พระเยซูเดินทะลุกำแพง
walking on water,
เดินบนน้ำได้
commanding weather to change,
และสั่งให้ลมพายุหยุดและสภาพอากาศก็เปลี่ยนไป
multiplying fish and loaves.
หรือการทำให้ขนมปังกับปลานั้นเพิ่มทวีคูณ ขึ้น
It's where the natural realm begins to change
มันเป็นฤทธิเดชที่ทำให้ย่านฟ้าอากาศนั้นถูกเขย่า สั่นสะเทือน
because of the kratos power of God.
เพราะว่าฤทธิเดชเคทอสของพระเจ้า
And so God comes in and he says, like, I want to give you authority and power.
ดังนั้นเมื่อพระเจ้าเสด็จมาพระองค์ปรารถนาและต้องการที่จะมอบฤทธิเดชนั้นให้กับเรา
This is the power of God that shut the mouth of the lions with Daniel.
และเป็นฤทธิเดชเดียวกันที่ปิดปากสิงโต ให้แดเนียลในถ้ำสิงห์นั้น
It's where in Acts 4, where the very building is shaken by the power of God.
และเป็นฤทธิ์เดชเดียวกันที่สั่นตึกทั้งตึกให้สั่นไหวในยุคกิจการ
Where creation responds.
เป็นฤทธิ์เดชที่ทำให้ทุกคนต้องยอมสยบ
Amen?
เอเมน
Okay, the last one, and then I'm going to finish, okay?
แล้วก็ข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะจบแล้วนะคะ
It's the Greek word epikiezo,
ภาษากรีกคำนี้เรียกว่า epikeso
which is the shadow of God's power.
แปลว่าฤทธิเดชแห่งร่มเงาของพระเจ้า
And if you read in Acts 5, verse 15 to 16,
ถ้าท่านกลับไปอ่านหนังสือพระธรรมกิจการบทที่5ข้อ15
we read the story of Peter that would walk down this road in Jerusalem to the temple.
เราจะพบว่าเป็นเรื่องราวที่เปโตรเดินไปตามถนนในกรุงเยรูซาเล็ม
And everybody in the surrounding towns would bring the sick and lay them so that Peter's shadow can heal the sick.
คนมากมายในเมืองนั้นก็หามคนเจ็บคนป่วยมาวางไว้ตามข้างทางเพื่อเมื่อเปโตรเดินผ่านเงาของเขาจะพาดผ่านแล้วคนเหล่านั้นก็จะหาย
Because of the power of God emanating from him.
เพราะว่าเป็นฤทธิเดชอย่างฤทธิเดชของพระเจ้าที่ทำกิจมากมายในตัวของเปโตร
Now, if you look at the Greek of that word,
ดังนั้นเมื่อท่านไปดูความหมายจริงๆของคำว่าฤทธิเดชที่เปโตรมี
the shadow,
มันคือคำว่าเงา
it's that word epikiezo,
เงาในภาษากรีกพูดว่า epikeso
which is not a normal shadow.
ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงเงาทั่วๆไป
It's the overshadowing of God.
แต่มันหมายถึงเงาคือร่มเงามหิทธิฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
Because there were people on both sides of the street, but they were healed.
เพราะว่าพระคัมภีร์บันทึกว่าสองฝั่งถนนนั้นน่ะที่คนป่วยเมื่อเงาพาดผ่านเขาหาย
So God's hand was over Peter,
ดังนั้นแปลว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเปโตร
the shadow of God,
ร่มเงามหิทธิฤทธิ์ของพระเจ้า
the epikiezo of God,
ฤทธิเดชแห่งเอพิเคโซของ พระเจ้า
and that shadow released the power of God.
และเลยร่มเงาฤทธิเดชนั่นแหละปลดปล่อย อำนาจลงมา
And as he's walking down the road
แล้วเมื่อเขาเดินพาดผ่านถนน
to the temple,
ไปที่วิหาร
the overshadowing of God
ร่มฤทธิเดชของพระเจ้า
made people jump out of their
ทำให้คนหาย
mats.
แล้วก็ลุกกระโดดขึ้นจาก ที่นอนของเขา
The lepers were cleaned.
แล้วคนโรคเรื้อนก็ หายสะอาด
The sick got up and walked.
คนเจ็บป่วยที่เดินไม่ได้ก็เดินได้
The demonized were set free.
ผีก็ปลดปล่อยออกจากผู้คน
That wasn't just poor Peter's shadow, that was the shadow of God.
และสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นเพราะเงาของเปโตรแต่เป็นเพราะว่าร่มเงามหิทธิฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็น เจ้า
It's this word epikiezo.
มันคือคำว่า epikieso
And you find that same word epikiezo
แล้วคุณจะพบคำนี้คำเดียวกัน epikeso ในภาษากรีก
in Luke 1 verse 35.
ในหนังสือ ลูกาบทที่1ข้อที่35
Where angel comes to Mary
เมื่อทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาพบมารี
and she says, how am I going to have this child? I'm a virgin.
มารีบอกทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้าจะตั้งครรภ์ได้อย่างไรข้าพเจ้าเป็นหญิงพรหมจารี
And the angel says, the power of the Most High will overshadow you.
แต่ทูตสวรรค์นั้นน่ะตรัสกับมารีว่าร่มฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะปกคลุมร่างกายของเธอ
Epikiezo.
เอพิคิเอโซ
God's shadow will come upon you.
นั่นคือร่มเงามหิทธิฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
And the power of God
และฤทธิเดชของพระเจ้า
will create a baby
สามารถทำให้เธอ มีครรภ์ได้
out of nothing.
โดยที่ไม่มีอะไรกับชายเลย
I'm not going to go into the science of it, but it doesn't work
แต่
without a man, okay?
เราไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยกำลังของมนุษย์โอเคไหม
God created the Christ man
พระเจ้าทรงสร้างและให้กำเนิดพระบุตรของพระองค์พระเยซู
by the epikiezo power of God.
ด้วยฤทธิ์อำนาจที่เรียกว่า epikiezo
The overshadowing of God.
คือล่มฤทธิ์ล่มมหิทธิฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
The same word
มันคือคำเดียวกัน
is used in Matthew 17 with Mount Transfiguration.
ที่ใช้และปรากฏอยู่ในหนังสือมัทธิวบทที่17ข้อที่5
Jesus goes up the mountain
เมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขา
with his disciples, three of them.
ด้วยกันกับสาวกของพระองค์
And the Bible says
และพระคัมภีร์บอกว่าอะไร
that as he was speaking, a bright cloud came and overshadowed Jesus.
พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าในขณะที่พระเยซูพูดกับสาวกนั้นมีเมฆสุกใสมาปกคลุมพวกเขาเอาไว้
Epikiezo.
มันคือคำเดียวกับคำว่า epikiezo
Overshadowing of God's power.
คือการถูกปกคลุมไว้ด้วยร่มฤทธิ์เดชขององค์พระผู้ เป็นเจ้า
And he heard the voice of the Father saying, "This is my son whom I'm loved and with whom I'm well pleased."
และ ในขณะนั้นเหล่าสาวกก็ได้ยินพระสุรเสียงตรัสมาจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราพอใจท่านมาก
As the overshadowing of that happened over Jesus,
เขาได้ยินเสียงนั้นภายใต้ร่มเงามหิทธิ ฤทธิ์ของพระเจ้า
the Bible says his clothes became white like lightning.
พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าเสื้อผ้าของพระเยซูเปลี่ยนไปเหมือน แสงอาทิตย์
His face shone like the sun.
ความสว่างแห่งใบหน้าพระพักตร์พระองค์นั้นเหมือนดวงอาทิตย์เจิดจ้า
That's the overshadowing of God's power.
นั่นคือคำว่าร่มเงามหิทธิฤทธิ์ขององค์ พระผู้เป็นเจ้า
The same in Psalms 91.
และเป็นคำเดียวกันที่ปรากฏอยู่ในหนังสือสดุดี
He who dwells in the shadow of the Most High
บทที่91ข้อ1ที่บอกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในร่มเงา
will abide in the shadow of the Almighty.
ของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จะถูกปกคลุมไว้ด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า
So there is a place in God
ดังนั้นมีสถานที่
where you go so deep into the heart of God
หนึ่งที่เป็นที่ที่พระเจ้าจะนำท่านลงลึก
that you enter into epikiezo.
เป็นที่ที่เปี่ยมด้วยฤทธิเดชแบบ epikiezo นั้น
And this is the place where creative miracles happen.
เป็นที่ซึ่งเปี่ยมด้วยฤทธิเดชที่ทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์มากมาย
Amen?
เอเมน
So what I'm trying to do tonight is this, is stir you up, okay?
สิ่งที่ผมพยายามจะทำในคืนนี้คือการปลุกเร้าปลุกท่านขึ้น
We can be like, oh, I've experienced the power of God before.
เราทุกคนในที่นี้อาจจะพูดอย่างนี้โอ้ฉันนี่แหละเคยมีประสบการณ์กับฤทธิ์เดชของพระเจ้ามา แล้ว
There's more.
แต่ว่ามันมีมากกว่านั้นพี่น้อง
Oh, I've been touched many times.
โอ้ฉันถูกแตะโดยพระเจ้าบ่อยๆ
There's more.
แต่มันมีมากกว่านั้น อีก
We need the power of God
เราต้องการฤทธิ์เดชของพระเจ้า
to overcome sin.
เพื่อจะชนะ บาป
We need the power of God
เราต้องการฤทธิ์เดชของพระเจ้า
to experience God.
เพื่อจะมีประสบการณ์กับพระองค์
We need the power of God
เราต้องการฤทธิ์เดชของ พระเจ้า
to preach the gospel,
เพื่อประกาศข่าวประเสริฐเพื่อจะเห็นหมายสำคัญมากมายเห็นการอัศจรรย์
to see miracles, signs and wonders.
มากมาย
We need the power of God
เราต้องการฤทธิ์เดชของพระเจ้า
to enter the call of God in our life.
ที่จะมีประสบการณ์เผชิญหน้ากับพระองค์
And God says, you shall receive power
และพระเจ้าพระองค์เองตรัสว่าเราจะเทฤทธิ์เดชของ เราลงมา
when the Holy Spirit comes upon you.
และท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน
When God's power comes,
และเมื่อฤทธิ์เดชของพระเจ้ามา
everything changes.
ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
And so I don't know about you.
ผมไม่รู้นะว่าคุณคิดไง
I'm so thankful for what I've seen.
แต่ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าทุกครั้งที่ผมเห็นสิ่งนี้
I've seen amazing things.
ที่ผมเห็นสิ่งอัศจรรย์มากมาย
But I have not seen the dead raised. But I have not seen the dead raised yet.
อ๋อแต่ว่าผมเองยังไม่เคยเห็นคนตายเป็นขึ้นกับตาผมเอง
I'm not walking in water yet.
แต่ผมยังไม่สามารถเดินบนน้ำได้ตอนนี้นะ
Not everybody's been healed yet.
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับการรักษา
Not everybody's been saved yet.
ตอนนี้ยังทุกคนในโลกยังไม่ได้รับเชื่อพระเยซูถูกไหม
And there is a ferocious love in my heart
แต่มีแรงปรารถนาอย่างลึกๆในใจของผม
that says, I don't want to see people possessed by the devil.
ว่าผมไม่อยากเห็นใครสักคนเดียวเลยในโลกนี้ถูกจองจำ ด้วยผีร้าย
I don't want to see Thailand go to hell.
วิญญาณ ผมไม่อยากเห็นคนตกนรก
I don't want the sick dying.
ผมไม่อยากให้คนตายด้วยความเจ็บป่วยโรค ภัยไข้เจ็บ
When I worship a living God,
เพราะว่าผมใช้ชีวิตอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤท
an all-powerful God,
ธิ์ พระองค์ทรงพระชนอยู่และพระองค์มีฤทธิ์เดช
an all-conquering God.
และพระองค์ชนะทุกสิ่ง
And so I believe
ดังนั้นผมเชื่อ จริงๆว่าพระเจ้าจะเทวิญญาณแห่งการฟื้นฟูของพระองค์ลง
that God is taking spirit of revival. And we have
มา
power in our meetings, yes.
และมีฤทธิ์เดชอยู่ในนั้นด้วย
Last week, lots of people got healed.
และฤทธิ์เดชนั้นจะทำให้ทุกคนมากมาย ได้รับการ
But God is saying, I want to give more.
รักษา แต่พระเจ้าตรัสด้วยว่าพระองค์อยากจะให้เรามากกว่า นี้อีก
I want to release more.
พระองค์อยากปลดปล่อยมากขึ้น
I want to trust you with more.
พระองค์อยากให้เรามากกว่านี้อีก
And so what do we do is we come hungry.
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการเข้ามาด้วยใจที่หิว กระหาย
And we say, God, I want
และพูดกับพระองค์พระเจ้าลูกต้องการมากกว่านี้อีก
Anoint me more.
เจิมลูกมากขึ้น
Burn everything inside of me.
เผาไหม้ทุกสิ่งที่ไม่ใช่ของพระองค์ที่อยู่ใน ลูก
All my bad attitudes.
ทุกสิ่งที่เป็นทัศนคติ แย่ๆของลูก
All my laziness.
ในความขี้เกียจของลูก
All my excuses.
ในความข้อแก้ตัวของลูก
All my gossip.
ในความที่ลูกขี้นินทา
All my negativity.
ในสิ่งที่ชั่วร้ายในลูก
All the things that are holding me back.
ทุกสิ่งที่มันฉุดรั้งลูกอยู่
And consume me with holy fire.
แล้วขอพระองค์เผาลูกด้วยไฟของพระองค์
And burn it up.
เผาลูก
And trust me with more.
และให้เราเชื่อพระเจ้าว่ามันมีมากกว่านี้
I want to meet God.
แต่ว่าอาจารย์หัวใจของอาจารย์ อ่ะ
I want Him to touch my life.
มาที่นี่ไม่ได้มาเล่นๆแต่มาเพื่อพบพระเจ้าและให้ พระเจ้า แตะสัมผัส
I want to be changed.
ชีวิตของเราและให้พระองค์เปลี่ยน ชีวิตของเรา
I serve the living God, not a dead God.
เพราะว่าผมรับใช้พระเจ้ามหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงพระชน อยู่
I serve a God that changes history,
พระองค์ผมเชื่อว่าพระองค์จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์
that changes this world.
และจะพลิกฟื้นโลกใบนี้
Amen.
เอเมน